ดีค่ะเดี๋ยววันนี้เตซีจะพาเพื่อนๆไปดูน้ำตกกันนะครับ ที่เกาะอะไรนะเกาะอะไรนะ
ทุกคนครับอันนี้คือที่เกาะกูดนะครับ แต่
ที่เกาะกูด
มีสระน้ำด้วย
สระน้ำใหญ่มากบอกเลย
รู้ไหมว่าผมจะไปดูน้ำตก อันนี้เล่นได้นะครับ แต่ต้องดูก่อนมันเล่นได้ไหม
มันสกปรกหรือเปล่าเดี๋ยวจะชินดำน้ำหน้าพ่อกับแม่ไป
ทุกคนดูทะเลดิวิวสวยไหม
จริงๆเดินดำนะ สระน้ำ
สระน้ำไม่มีสไลเดอร์
มีแต่ที่สัก เพื่อไปดำน้ำ ตอนนี้แต่ผมใส่ซองกันน้ำอยู่ครับ ทุกคนอาจจะไม่รู้ก็ได้
มีนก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 
แม่เดี๋ยวเราเดินนำหน้าโอเคไหมเดี๋ยวทำเองเดินหลังแม่ แม่ พี่อยู่นะ ปลา ไม่ต้องเอาไปหรอกเดี๋ยวปลามันหล่นหาย
ไม่มันมาไว้ตรงนี้ ทุกคนเวลาเจอทุกคนเวลาเจอปลาเนี่ยคุณต้องมองหาอันนี้ถ้าคุณเห็นนี่คุณก็ใส่เลยเพราะว่ามันจะอยู่ตรงนี้ อ่ะทุกคนมาดูตรงนี้ตามผมมาตรงเนี้ยคือจุด ที่ ต้องไป ใช่ไหม
เรามาด้านไหน
เราเดินอ้อมไปดูทำอะไรกัน นี่ไง
เอ้า
เห็นไหม
เอ้า
เราเดินอ้อมไปทำอะไรอ่ะเนี่ยเขาประตูนี้ก็เปิดได้ แต่ก็คือ
ติด อ่ะมันถ่ายพี่เขา ถ่ายพี่เขาอันนี้ทุกคนอันนี้คือพี่ที่พาไปดูหิ่งห้อย
ใช่ไหม จำเราได้ไหมเมื่อคืนเนี่ย
ใช่เมื่อคืนที่พี่เขาพาไปดูหิ่งห้อย
ใช่จำได้
บ๊ายบาย
อันนี้คือห้องหนึ่ง 7กับ 11มันต้องเดินผ่านตรงไหน
พี่
ถ้าลูกค้ากลุ่มเดียวกันนะคะที่พักห้อง6กับ7นะคะก็คือสามารถเดินผ่านได้แต่ถ้า หรือว่าห้องอยู่ฝั่ง
สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปเล่นน้ำตกกันนะครับ ที่เกาะกูดนะครับ ทุกคนมาเล่นได้ครับมีเสื้อชูชีพด้วย สีเขียวแน่นอนนะครับทุกคน เมื่อไหร่จะไปเนี่ย
ไม่ต้องรีบ
รอรถเหรอ
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
อันนี้9:55 9:55 พี่ตามรถ ตามรถหน่อย
เราไปหกล้อครับ
ไปรอตอนไหนอะ ไปรอตอนไหน ไปรอตอนไหนอะ เอามันลึกกี่เมตรนะพี่น้ำตก
3 เมตรครับ
ลึก3 เมตร300 เซน3 เมตร น้ำตกมันลึกกี่เมตรนะพี่
ประมาณ3 เมตรครับ
3 เมตร มาพี่ใส่เสื้อชูชีพ
เสื้อชูชีพให้อยู่พี่
เดี๋ยวขอได้ที่ขอ
ฝากไว้นี่ก่อน
เอา
ก็ได้ไงเอาฝากพี่ไว้ก่อน
เอา
พี่เจเดี๋ยวใจเย็นๆ
เดี๋ยวใจเย็นลูก อ่ะ
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตใส่ชูชีพก่อน
ใส่เลยให้แม่เก็บไว้
ไปเดี๋ยวเราไปรอตรงนู้นกันเลยครับทุกคน สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ครับผมจะพาไปน้ำตกนะครับลึก3 เมตรนะครับทุกคน300 เซนนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปน้ำตกนะครับ ทุกคนที่เกาะกูด
ใจเลยเหรอ
ใช่ครับ
เล่นได้
คนไม่รู้ใจเลย
เดี๋ยวเราไปรับพิงเกอร์อีก 4 คนครับ
อ๋อไปลูกไป
8 คนรถก็ล่มเลย เต็ม
ไม่ว่างครับ
อะไรนะครับ
รถเล็กไม่ว่าง
รถเล็กไม่ว่าง
รถมันใหญ่มาก
ไม่ต้องซิ่งนะพี่
อย่าแรงนะ
เด็กอย่าเลย
น้ำใส่ไปในถุง
รถเล็กไม่ได้ล้างรถใหญ่เลย
ไม่ว่าง
เออรถเล็กไม่ว่าง พี่เจนนั่งเดี๋ยวเขาออกรถเดี๋ยวล้มลูก
ออดแรงไหม
พี่เขาซิ่งอยู่นะ
ผมตื่นเต้นมากเลย
ไม่เคยนั่งรถสองแถว
เขาพูดอย่างดีเลยอ่ะ ไม่คิดเลยว่าเขาพูดจะเป็นแบบนี้
แต่นี่ก็ดีนะใหญ่เลย นั่งกว้างเลย
นี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวน้ำตกนะครับ ทุกคนที่อะไรนะพ่อ
น้ำตกคลองเจ้า
น้ำตกคลองเจ้า
เกาะกูด
เกาะกูดนะครับ เทเดี๋ยว
น้ำตกคลองเจ้าเกาะกูด ผมยืนบนหินนี่ลูกยืนบนหินบนพ่อเนี่ย
เอา
เนี่ยบนหินนี่เห็นไหม
บนหิน เที่ยวน้ำตก น้องชามันก็เล่นตามปกติ
ดูวัดแล้วมีปลาอยู่ตรงนี้ เห็นแล้ว ปลาอยู่ตรงนี้
เตชินจะปล่อยเชือกเตชิน มือต้องจับเชือกไว้ด้วยครับ มือจับเชือกไว้อย่าปล่อย
เอาเหรอ
จะหนูอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
ไม่นะคะตอนนี้แม่กำลังถ่ายรูปอยู่นะคะทุกคนส่วนไดเทนจะ
อ่ะเชือกไว้หนูลอยน้ำหนูลอยน้ำอ่ะปล่อยมือเลย
พี่ มันเหมือนมันจะลอยไปไหนเลยอะจะถาม ไม่ใช่จะถาม
หนูจะจับนะ มา เอาปล่อยมือ
มันลอย
ปล่อยมือเดี๋ยวพี่อุ้มไป โอเค
เอาพี่จะพาชามินไปไหนอะ
ไม่กล้าลงอ่ะ
พี่จะพา
เตจินมา
เดี๋ยวเขาพาไปไหม
มันสนุกมากเลยอ่ะ
เล่นไปแค่ตรงนี้ลูก เล่นไปแค่ตรงนี้มาเจจินมาใกล้ๆ
สนุกมากเลยนะ ไม่กล้าลงไปอ่ะ
เอ้ามันไปไม่ได้อะ คือ
น้ำมันไหลไงลูก เอาโดนพี่เขา กอดเชือกไว้ลูกน้องจะไปอยู่ฝั่งโน้น
น้ำมันแรง
น้ำมันแรงชามีนไปไม่ได้ลูกได้แค่ตรงนี้
ไม่หนูจะไปตรงนู้น
เอาหนูก็โหนเชือกไป
ไปตรงไหน พี่คะ
ได้แค่เชือกลูกได้แค่เชือก
อะไรอ่ะ
พี่พาไปเล่นหน่อย
เล่นไหนไปไม่ได้ลูกอันตรายอย่าพาไปเลย
นะครับ ต้องเกาะเชือกไปครับไม่เกาะไม่ได้
อะไรนะพี่ กอเสื้อไว้เหรอโอเค
จับเชือกไว้อย่าปล่อยเด็ด
เคจ้ะ
อย่าปล่อยครับ
ขาด
พี่น่ารักมากเลยนะ ที่เคยมาอุดหนุนให้ทุกคนเลย
โอเคไป ไปใต้น้ำตกได้นะฮะ แต่เกาะเดินเกาะเชือก
อันข้างบนอันที่เป็นไส้ข้าวโมงคืออะไรอ่ะ
เป็นหน้าผาของน้ำตกครับ
เชือกไว้
ที่เรากระโดดลงมาปุ๊บ
จับเชือกไว้อันนึง
อันนี้เด็กเล่นได้ไหม
เด็กเล่นไม่ได้อันตราย
ใช่ แต่ฉันไม่อยากเล่นอ่ะกลัวตดกลัวน้ำมันเข้าโทรศัพท์อ่ะก็ไม่อยากให้ถ่ายคลิป
โอเคครับ
ทุกคนอาจจะเสียว ตามพี่เล่นไม่อยากให้เล่นเลยอ่ะ
อาวิน
จับ
จับเชือกไว้
พี่สูงกี่เซนเนี่ย
สูง ตรงนี้เหรอ ประมาณ5 เมตรนะครับ
จับเชือกไว้ลูกอย่าปล่อย
แต่น้ำมันต้องเชื่อ
ตรงนี้ค่ะไปกลับคืนลูกเจจีนกลับคืนมาลูกมากลับคืนมาบอก
อันนี้ลูกกี่อันนี้แถวนี้ลูกกี่เมตร
ประมาณ2 เมตรครับ
อะไรนะ
ไม่หนูขับเองไม่ต้องช่วย
กลับมา
ประมาณ1.50 เมตร
กลับมา จับเชือกไว้
ไป ไป
จับเสื้อ
ด้วย
ไปดิ
เออ
เราต้องเจอ ใจ
ไปแล้วกัน Tachinอย่าหลุดอย่า
อ่ะ
ปล่อยครับ
มันจะไหลลูก มันไม่เหมือนทะเลนะลูก
มัน
จับเชือกไว้ลูกไม่ให้หนีเชือก
เมื่อกี้ผมจับเชือกมาได้อะ
เราไม่เรา
กลับมาเอาก่อน ก่อนเลย
มีปลามาตอดด้วยเห็นไหมลูก
หนูเห็นแล้วหนูเห็นปลามาตอดพ่อด้วย
ปลาตอดเท้าพ่อเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นปลาตอดเท้าพ่อไหม
เห็นมันหนีไปแล้ว
เออมันมากิน
เออ พี่พานั่น
ตายจังได้เจ๊ เราตามไปว่าไม่รู้ตายจังได้ ฮะไปก่อนไป หน่อยเnhiềuปีแถวล้างเลย nhiềuเยอะ ជួនតមកមុន
ชามิน
อยู่ตรงไหนอะ
มินโอ้
เอามาก็ได้ไปยากไหมเอาโทรศัพท์วางไว้ก่อนดิ
ย จะไปไหน
พ่อเอาเสื้อชูชีพก่อน มีผีเสื้อด้วย
ไหน บอกว่าที่นี่มันลึกมาก ชามินเล่นไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ตอนนี้จับเชือกไว้ลูกจับเชือกไว้ด้วยเขาเล่นแค่ตรงนี้กันลูก
ชามิน ชามินปล่อย มินโอ้
ไม่ต้องจับลูก
ย
เอายื่นตรงนี้ยื่นได้โอเค
ชามิน
ไปในน้ำเจอปลาเปล่ามีปลาไหมในน้ำ
ทำไมมีปลาในน้ำด้วยอ่ะ
บอกดีๆลูก
มินอ้อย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 
ปลามันต่อเท้า
อ่ะ มินอย่าเตะน้ำ ก็น้ำมันเตะน้ำนี่ เขมร โอ้ย
เล่นได้แค่ตรงนี้เลยลูกไปไกลกว่านี้ไม่ได้มันลึกลูก กอดเชือก
ไหนปลาพี่ไหนปลา ในนี้มีปลากี่ตัวพี่
เยอะอยู่ครับ
อะไรนะ
เยอะ
อะไรนะ
เยอะเยอะครับ
กี่ตัว
ประมาณ100 กว่าตัวครับ
ปลาเล็กหรือปลาใหญ่
ปลาเล็กปลาซิว ปลาซิวตัวเล็กมันนิ้วก้อย
เออแค่นั้น เดินแรง
เขาแบบเขาเป็นเชือกเป็นจุด
มันปลามันไม่ตกครับพี่
ก็ต้องอยู่นิ่งๆถึงปลาจะตอด เราไม่ต้องว่ายเราตีขา
โอ้ย มัน ไม่
เย็นไหม
ไปเลยนู่น
จับเลย
นู่นเลยไปข้างในนู่นอ่ะ
มันไม่หยุดอยู่อ่ะ
มีชูชีพมีชูชีพลอยได้
พี่ถ่ายน่ะ อย่าให้หล่นหายนะขอไปด้วย
ไปเลย
พี่ถ่ายนะอย่าให้หล่นแต่อย่าให้หล่นหายนะ
หนูจับน้องอย่างนี้
ทำไมไม่ลงน้ำอ่ะ
ใช่ลอยไปได้เลย
แล้วปลามัน
ว่ามันตอดเท้าพ่อ
ปลาตอดเท้าพ่อ
เย็นเย็นเย็น
ปลามันมีหนัง
แสดงว่ามันเป็นมาเป็นถึงตอดเท้าพ่อล่ะ เพราะว่าอะไรอ่ะ
มัน
เต็ม
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะมีหนังลูก มันมีหนังตายลูก ปลามากินลูก หนูไม่มีลูกหนู
แม่เรามาเล่นน้ำไหม พ่อไม่เป็นไรเลยอ่ะ
จับเล่นในแถวนี้ลูก เออทำยังไงได้อะ
พี่ไปเล่นพี่เล่นอันนั้นดูให้ดูหน่อยได้ไหม อันนู้นอ่ะ นู่นอันนู้นอ่ะอันใหญ่ๆอ่ะ
ไอเชือกห้อยๆนั่นนะ
ใช่
เล่นไม่ได้หรอกปีนยากลูก
ปีนลื่นตัวเราเปียก
อยากปีนอ่ะ เด็กเล่นไม่ได้ โอ้ย
อย่าดึงอย่า
นี่ มันลึก3 เมตร
ถ้ามีนอย่าตีน้ำลูกอย่าตีเท้าโดนเพื่อนลูก
มันโดนเพื่อนมันก็จะโดนเรา
ยืนถึงไหม
พ่อแม่ยืนถึงไหม
ถึงลูกถ้ายืนได้แค่นี้ลูก
เห็นไหม เห็นไหม
มันลึก3 เมตรคนที่ลึก202 เซนอ่ะ
ครับ
มีไหม
อะไรลูก
ลึก3 เมตร อันนี้น้ำตกใหญ่มาก
ใหญ่กว่าบ้านเราเยอะเลยไหม
ใหญ่มาก แล้วกลับตอนไหน
อะไรลูก
เรากลับตอนไหน
เดี๋ยวไม่รู้กลับตอนไหนลูก
กลับมา
ตอน
น้ำตกแรงไหม
แรงลูก
มันอันนี้เขาไม่ปิดเลยเหรอ
ไม่ปิดธรรมชาติของมันลูกไม่มีใครเปิดลูกมันไหลมาของมันเองลูกไม่มีใครทำลูก
อ๋อ อ๋อ มัน มีน้ำแบบนั้นเหรอ
ใช่ลูกน้ำมันไหลมาจากฝนตกน้ำก็ไหลลงมาจากเขาลูก
ถ้าผมไม่ตกล่ะ
ฝนไม่ตกมันก็น้ำมันก็จะน้อยลงมันก็มีน้ำตลอดลูก
อะไรมันพาไหลลงมา
ก็ภูเขาสูงสูงไงลูก
เพราะว่า
ไปชามินไปเกาะเชือกไว้ลูกไม่เอาลูกไปเล่นเกาะเชือกไว้กับเพื่อนหนูไป
ไปกระโดดน้ำ
เขาเนี่ยนึกว่า
ลึกลูกมองไม่เห็นเลยลึกมากเลย
จ้า ลาวเลย ในนี้มีไฟใต้น้ำไหมในเนี้ย
ไม่มีหรอกลูกธรรมชาติของมันมันจะไม่มี อะไรทั้งสิ้น
มันเหรอมาจากเขาศูนย์เหรอถ้า ฝนตกเมื่อคืนฝนตกไหม
ไม่ตกลูก
น้ำเย็นมากเลย
ตามินไม่ตีน้ำลูกมันโดนเพื่อนลูก
อยากไม่ตีน้ำ
ไปหินก้อนนั้นอะหินก้อน
ทำไมอ่ะ น้ำ
มันจะหลบมันตีไหน
เจ๊พง รู้สึกว่าปลามันมาตก
ครับ เจชินอย่าดึงน้อง คอกันเลย
ปลาสลา
เห็นไหมเห็นปลาเกาะขาพ่อไหม
มาดูปลา
อย่าไปลูก ให้จับกันไว้หน่อยชามินจับหน่อยก็ได้หรอกลูก
สกันน้ำ ฝาเลย มา
ไปเลยพี่ยืนอยู่
ถึงยัน ฮัลโหล
จะไหล
น้ำตก
ทำไมพี่เขาถึงทำได้ล่ะ
เขาโตแล้วลูก
เขาไปทำอะไรอ่ะ
ปีนขึ้นไปเฉยๆลูก
เขาไปขึ้นไปทำอะไร
เขาต้องปีนด้วยอ่ะ ปีนไปทำอะไรอ่ะ เขาปีนไปทำอะไร
ก็ปีนไปเฉยๆนั่นแหละ
น้ำตกแรงมาก เพราะว่าน้ำข้างบนมีแรงไหม น้ำข้างบนแรงไหม
แรงลูกเห็น เขาจะกระโดดนะลูก
กระโดดอะไรอ่ะ พี่ทำไมพี่เขาตัวสูงกว่า2 เมตรเลยอ่ะ พี่สูงแน่นอน
ตามินอย่าไปนะลูก
มันจะรู้สึกไหมถ้าทุกคนไม่เชื่อดู เมื่อกี้เห็นปลาด้วย มินมิน มิน มินโอ้ย เข้ามา โอ้ยชามิน โอ้ย พี่ ไม่ได้ด้วย
แต่ว่าผมใช้ขายืน
คือถ่าย วีโอ เรายังถึง พี่เรายังถึงแล้ว พี่ มันเรามาแล้ว อ๋อเอ้ย มันไม่เหมือนทะเลนะทะเลมันจะ ดูเฉยนะโอ๊ยเสื้ออยู่ไหนอ่ะโอ้
นี่น้ำไม่ไหลตรงนี้น้ำไหลไปไม่ล่า
ตอนไหนลึก1 เมตรน่ะ
อยู่กลางเลย
ลึก1 เมตร
เอาไหม
พี่เป็นได้ไงอ่ะ
เอาไหม
อยากอ่ะ
อยาก
มีน มีน โอ้ย มีน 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 โอ้ย ตอนไหนลึก ตอนไหนลึก 100 เซน อุ๊ย ปลาเหรอ
เปล่า ใบไม้
อ๋อ พี่ว่าปลา นี่ พี่มานี่หน่อย อันไหนลึก 80 เซน อันไหนลึก 100 เซน 100 เซน
เนี่ยตรงนี้
ไหน
ดูนะ
ฮะ
เอาเสื้อ โอ๊ย โอ๊ย เอาเสื้อลงไปทำไม
ไปเลย
ของทางนี้
อะไร
โอ๊ย โอ๊ย มีน
อะไร
พี่ น้ำมันไม่หยุดสักทีเลยอ่ะ
มันจะเหยียบนะ เขาเหยียบเชือก
มีน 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 เฮ้ย พ่อไปน้ำได้ไง
เออ เขาหยอกเฉยๆ ลูก เขากลัวลืมชื่อหนู
อะไรนะ
เขากลัวลืมลูก
ใคร
เจจินกลัวลืมชื่อก็เลยเรียกไปงั้นแหละ
มีน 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 มีน
อยาก
อะไรอ่ะ อะไรนะ
เพื่อนมาแล้ว
ไหน อะไรนะพ่อ
กามินอย่าลูก
พี่ ทำไมเพื่อนเขาไปตรงนู้นอ่ะ
อย่าไป มีเชือกอยู่นี่
บ๊ายบายก่อน น้ำมันมาไหล
กามินอย่าไปลูก
อันนี้เขาต้องเติมน้ำตั้งแต่เมื่อไหร่
เขาไม่ได้เติม ธรรมชาติลูก ถ้าไปไม่พ่อพาว่ายไปก็ว่ายกลับ
ไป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  ว่าไป
ตามนี้จะนู้นอยู่เนี่ย มันจะตามนะ เกาะเชือกไว้ หนูหวังเล่นโทรศัพท์อะลูก หนูต้องปล่อยมันลูก